ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน สวัสดีตอนค่ำนะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว เป็นแนวทางหนึ่งกย โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะ ใบนี้ครับ ก็แบ่งปันคู่แปดเก้า แปดเจ็ด ห้าเจ็ด เก้าห้า หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง ก็แบ่งปัน รวมเก้าชุดเป็นแนวทางนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เอตทัคคะ เบ่งปันแนวทางชุดบน แปดสี่หก สี่หก แปดสี่หกและก็สี่หก แบ่งปัน สองชุดเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ แปดสี่หก และก็ สี่หก ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็ แบ่งปันแนวทาง สามตัวตรง เราไปชมอดีตกันบ้างนะ สมดีนะท่านเจ้าของแนวทาง ห้าศูนย์สี่นะท่านห้าศูนย์สี่ก็ผ่าน ห้าศูนย์สามก็ผ่าน สามสามหกก็ผ่าน ศูนย์สี่หนึ่งก็ผ่านนะท่าน และก็หกแปดหกเจ็ดก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับ แบ่งปันอีกแล้วนะสมดีนะ แบ่งปันหลักร้อย สี่เจ็ด นะหลักร้อยสี่เจ็ด หลักสิบหกหลักสิบห้าแปด หลักหน่วยเก้าสองนะ จับชุดสี่ห้าเก้าเจ็ดห้าเก้า สี่ห้าสองเจ็ดห้าสองสี่แปดเก้าเก้าแปดเก้า แปดสี่สองเจ็ดแปดสอง ท่านก็เน้นนะเน้นชุดสี่แปดสอง สี่ห้าสอง ก็เน้นแค่สองชุดนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณแนวทางจริงๆนะ ที่แบ่งปันสมดีนะเจ้า เจ้าของแนวทางร้อยสิบหน่วยจับชุด ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับไผ่เมงรายนะใบนี้ก็ ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมผ่านนะ ศูนย์หกนะท่าน แบ่งปัน ผ่านหกเจ็ดนะท่าน หกเจ็ดนะ ก็สิบบนหกเจ็ดแปดหน่วยบนหนึ่งสองหกเจ็ดแปดก็ผ่านคู่หกเจ็ดนะไม่ใช่ศูนย์หกนะ ผ่านนะท่านหกเจ็ดครับผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะในท่าน ตอบในท่านใหม่นะท่าน ในท่านใหม่ก็แบ่งปัน สบ สองห้าหกแปดนะ สบสองห้าหกแปด แล้วก็ นอบุญนะท่านสบุญแล้วก็นอบุญเนาะ หกแปดเก้าศูนย์สอง จับคู่นะจับคู่สองหก สองแปดสองเก้าสองศูนย์สองสอง ห้าหกห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าสอง หกหกหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกสอง แปดหกแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์แปดสอง พายแมงรายนะ แบ่งปัน หลายชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่านรวม ยี่สิบ ชุดนะ จับคู่ก็จะได้ ยี่สิบ ชุดเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็คืออภิโชคนะแนวทางสิบหน่วย สิบหน่วยล่างแบบหกตัว ก็ แนวทาง ที่ ผ่านมาก็สรุปผ่านนะท่านผู้ชม สรุปแล้วผ่านนะ สรุปแล้วผ่านแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของ เจ้าของแนวทางก็ ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ เราไปชมกันเลยท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน เจ็ดแปดเก้า ศูนย์สองสาม เจ็ดแปดเก้า ศูนย์สองสามนะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสาม แบ่งปันหกตัวเป็นแนวทางนะ ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจด้วยนะ ในทางที่แล้วก็ผ่าน ผ่านสองนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านสอง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางร้อยสิบหน่วยแบบสองตัวนะ แนวทาง ร้อยสิบหน่วยวิ่งแบบสองตัว อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันเก้า เก้าสองนะเก้าสอง แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆ ใบนี้ครับ เยิ้มนะเยิ้มนะแบ่งปันแนวทาง บน แบบสี่ตัวครับท่านผู้ชม ก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะอดีตนะท่านผู้ชม ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะ สาม สี่ ห้า หก นะสาม สี่ ห้า หกนะสี่ตัว ในท่านที่แล้วก็ผ่านแปดนะผ่านสี่ ผ่านสี่นะ ผ่านสี่แล้วก็ผ่านสามผ่านศูนย์เนาะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสาม สี่ ห้า หกนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้ เยิ้มนะเยิ้มแบ่งปันแนวทาง เด่นบนแบบสามตัวอีกหนึ่งแนวทางนะ ก็มีหลุดมีผ่านนะอดีตที่ผ่านผ่านมาแนวทางใหม่นี้ครับสูตรนี้ หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม หกนะ หนึ่ง สาม หก สามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลเนาะ ที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ท่านผู้ชมครับนะท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันเลยใบนี้นะ ใบนี้ครับนะท่านก็ เป็นแนวทางเยิ้ม ใบนี้ครับท่านต่อไปเลยใบนี้ แบ่งปันแนวทางบนชุดเดียวเนาะ เก้าเจ็ดหก เก้าเจ็ดหกนะ และก็คู่เก้าเจ็ด เก้าหก เจ็ดหกนะ ก็ แบ่งปันสี่ชุดเป็นแนวทาง เก้าเจ็ดหก เก้าเจ็ด เก้าหก เจ็ดหกนะ ก็กลับตัวด้วยนะท่านผู้ชมนะกลับตัวด้วยขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ไปต่อกันเลยใบนี้ครับนะใบนี้ ใบนี้ก็คู่บุญตรองสิบสองชุดนะคู่บุญตรองสิบสองชุด ท่านก็ แบ่งปันนะพายแมงร้าย สองศูนย์ สองหนึ่งสองสอง สองหกสองแปดสองเก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าหกเก้าแปดเก้าเก้านะ ก็แบ่งปันรวมสิบสองชุดเป็นแนวทางครับนะ ขอบคุณมากเลยข้อมูล ที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็ว ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับท่าน สามสูตรสูตรละสองตัว เป็นแนวทางครบ ร้อยสิบหน่วยสามสูตรนะ ครบรสนนะสามสูตรนะ แนวทางที่ประพันธ์มาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางที่ประพันธ์มาก็ผ่านนะสี่เปกหนึ่งครบ ห้าเก้าแปดครบหนึ่งหนึ่งหก ก็ครบหลักร้อยสิบนะหกเก้าศูนย์ครบ ห้าเก้าสามครบห้าศูนย์สี่ครบ ห้าศูนย์สามครบสามสามหกครบ ศูนย์สี่หนึ่งครบ แปดหกเจ็ด ก็ผ่านหลักร้อยสิบนะ เนื่องจากว่าชูนนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับ ไม่ชูนนะไม่ชูนนะสามศูนย์ เก้าห้า หนึ่งสี่ ไม่ชูนครับท่านผู้ชมนะ ไม่ชูนจับชุดนะท่าน ไม่ชูนจับชุดสามนะสามเก้าหนึ่ง สามเก้าสี่ นะ สามห้าหนึ่งสามห้าสี่ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าสี่ ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้าสี่ ก็จะได้เพียงแปดชุดนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆเลยนะข้อมูลที่แบ่งปันนะ ท่านผู้ชมครับนะก็ประมาณนี้ก่อนนะท่านแคปหน้าจอได้นะ ประมาณนี้ก่อนนะคลิปนี้นะ ก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังเจอกำลังใจและก็เจ้าของข้อมูล คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะ ก็เราพบกัน คลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอบคุณอย่างมากขอบคุณสวัสดีครับผม